สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ จี บัดจะกูจะกนเด้อฮันเดสบายดีเลยเป็นเลยเห็นป่ะ
สูตรงานบ่ลูก สูตรงานสูตรงาน
ทุยาลูกทุยา
อยากกิน
พี่เจก็เห็ดเป็นแล
อยากกินหมักอือ้
ว วันนี้มาเล่นกับพี่เจน้อยพาไปชัยมาเล่นพาชัยอยู่ทางนอกกับมิวกี้
ทานให้เบิ่งนะนะ
เออคันไว้แต่แท้ กระดุบกระดุบมาฮอดพี่เลย
ยังบ่นั่งจ้ะพี่น้องเอ้ยนั่งดากเดียว
นั่งแต่แข็ง
อืม
เดี๋ยวหลังจากที่พาลิงกับพี่เจที่พาขึ้นเบิ่มมุมสูง มุมสูงแท่งน้ำพี่เจ
เมื่อคืนนี่
ว่ามันบินโดนแน่เนาะ
เมื่อคืนนี่ให้ดูดน้ำมักตาล กินมักตาล ดึงออกมาหลดเห็นแต่หูแก้วเพิ่นน้ำตาลนะบ่เห็น
เกี่ยวเล่มเดียวนี่ไหม
อือให้คากกับบ่คากมันอื่นเลย
ตอนนี้ตอนนี้แปดเดือนแล้วเนาะน้องพี่เจ
วันที่วันนี้วันที่ยัง
วันที่หกที่เจ็ดแล้วมันนี่
อืมแปดเดือนสิบปลายมือเนาะ สิบสี่สิบห้าเลย ได้ปะ
สี่สิบสี่สิบห้าไม่ใช่
สี่ครึ่งเดือนเลยเนาะ
บอ
ห่าน
เจ็ด ประมาณแปดมือเก้ามือแปดเดือนก็ประมาณ
อ้าวมันเกิดวันที่เก้า
ประมาณเก้ามือสิบมือนี่แหละ
ฮะ
แปดเดือนแล้วยังบนหนังได้ทำพี่เจยังจะแข้งอยู่ได้เพิ่นคาน คานก็คือคืออันทหารนี่เลย เจน้ำหนักนี่โมต้องเว้าถึงน้ำหนักนี่ กินข้าวจุทุจ้าทุจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อพ่อกันกับอันอีรถมีฮะไอ้แขวออกแล้วได้นะซองเหล่มเลย รถมีมัน
ผู้ผู้ไว้ผู้ชาเนี่ย
งามเลยได้
สวัสดีครับพลอยชัยเห็นบ่
อันนี้สั่นได้นี่
ออกซ่าพลอยชัยค่ะพลอยชัยให้เป็นปีจังจังแขวบโล
ให้มันพัฒนาใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าออกแต่ออกว่ะแต่ออกพร้อมกันช่อง
อืม
สวัสดีครับ
อันนั้น
สวัสดีครับว้า
ตุ้ยลูกคอย หัน
บอเสียงตด
นั่นสิขี่เลย
<laughs> เสียงตดฉับระเบิด
สิขี่เลยฮะ
ตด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  <laughs> โอ้ตดก็คือคนน่ะเนาะ
มันจะขี่ได้ค่ะนักตรุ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 
อืม อืมอืมนั่งลงนั่ง นั่ง คนหูได้พี่น้องนี่คนหูหู
มันสิขี่นะ
เอาเอาสิง่ายเลยได้แต่สำนิทเลยเพิ่นค่ะ
เอามันขึ้นลองดิ
อืม
ตายไป
ลองมันขึ้น
ตอนนี้เราอยู่ในเดินเฮือนเพิ่นน้อมหุ่งเขาก็โอ้ คำตำบ่แซ่บสำนี้คันมีใหญ่กว่านี้ตำแซ่บ ที่พาขึ้น แท่งน้ำเปิดครั้งแรกพี่น้องขึ้นไปเบิ่งหลังคา ขี้เมียงกินก็เด้อ พาขึ้นข้างบนกับพี่น้องหน้าก็มีแต่สิว สิวเท่านี่มันขึ้นได้ขึ้นดี ว้าเจ้า ฮึบ ดีอยู่บ่หัวขันไดนี่ ป้าโต โอ้สูง เป็นวิน ฮะ เปิดยัง อ๋ออันนั้นบ่ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นหนึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสองที่ภาพเบิ่งหลังคาหลังคากินเมียงกินก็ได้บ่เนี่ยเด้อ ปั๊บกล้องเอาเด้อหน้าซิวลาย หน้าก็ซึกอยู่ดำๆปั๊บกล้องเอาพี่น้อง ตีอยู่บ่อันนี้บ่ เสียวได้ กินเบียร์เมาเมา บางคนเนี่ยปะโท ปา ปะโท โอ้ยใจสั่น ปู้พี่น้อง โอ้ บ้านหัวยาง โอ้ย แล้วจะกล้านอนนี่ ดิฉันคนบ่กล้าอยู่ได้เนี่ย คอยเป็นคนย่างความสูง อือหือ แต่โคตรเงียบสงัดเลย แต่หัดย่าน ค่อย เดี๋ยวจะตัดภาพไปเบิ่ง หลังคาขี้เมียงก่อน ขึ้นมอนเทิงนะพี่น้อง ป้า สำหลังคาเฮือนขอพระเจ้านี่เดียวลงไป ป้าโต เฮือนบ่พร หัวได้นี่เพดานเพวัด งามแรงๆผู้หลังคาขี้เมียงมาเว้าเฮือนได้มุงสังกะสีขี้เมียงกินเบิด เดี๋ยวไปแดงๆเดิงๆนะบ่บ่แม่นอัน สีกระเบื้องเลยพี่น้องสีขี้เมียง แต่ว่าอันหลังกะสีเฮือนเฮือนยายนี่ หลายสิบปีเลยถือว่าโอเคอยู่เนาะขี้เมียงกับขี้เมียงแบบว่า มันยังดีอยู่นะ มันยังลายอยู่บางบางหลังคาบางไหนแดงไปแล้ว แดงแห้งเลยบ่มีแบบบงขาวเลย ตะกี้แบบสังกะสีดีเนาะตัดภาพมาคู่มือสังกะสีมันแบบอันไหนได้ มันบ่ค่อยดีแล้วมันบางมันก็อ่อน เยอะแยะ อันนี้เนี่ยบาง
แม่มึงต้องคุยที่เทิงบุ
โอ้พอใช้ก็พอ โอ้ยอย่าพาขึ้นมาเด้อนี่ ใจหายใจคว่ำ สวัสดีค่ะ ผู้บอกพี่เจ กับชาวจอย ชาวพลอยชัยกับพ่อ อ๋อสูงเนาะจอยเนาะ ผู้ก็เจ้าอันเห็ดมุงหลังคาเนี่ยเขาไปใจหายหมดบ่เขาเขาขึ้นไปมุงหลังคาเนาะ สูงเจ้าของบ่ได้เจ้าของ ใจเส้นเราได้นี่ บ่ค่อยขึ้นจักเถื่อ เป็นครั้งแรกขึ้นนะนี่เฮ้ยบ่ บ่พร้อมมันคือกล้านอนวะเวลาคนฮ้อนช่วงนะ เฮ้ยบ่กล้าแต่ของถ้าเกิดนอนขึ้นไปนอนนอนไปนอนมาละมือเลย <laughs> ไไปปีนลงนี่มันจะบ่ สิ่งอย่างแง่บ่วะ ทงนา ทงนาแต่ก่อนแต่ก่อนคอยไปย่างเขียดย่างแถวนี้ก็ได้เขียดมืด ได้ดอกมะกะสังกงมะกะสัง แต่เก่าสิมีกงมะกอกอันนี้มันตายแล้วเนาะจ่อยเนาะ กงมะกอกเนื้อหลายๆ เล็กเขาคือเมี่ยงหมดแล้ว ตัดภาพมาทางนี้หมากงิ้วเนาะช่วงนี้หมากงิ้วโซ่มาก นะพี่น้องโซ่มากมันมีใบมะม่วงกับโซ่บ่ค่อยมาก ผู้บ่พรเพิ่นฮด เพิ่นฮดหน้าบ้านเพิ่น เพราะว่าน้ำเฮือนเพิ่นลายในได้สำก็ฮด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 เวลารถแล่นเข้าแล่นออกมาจัง บ่ควันเขานะเฮือน ควันเขานะเฮือนแล้วก็ ขี้ฝุ่นขี้ดินนี่แหละเป็นถ้วย กวาดบ่ได้ก็เป็นถ้วยเป็นโจมพวกอะไร เด็กน้อยลิ่นมันก็คันคาย หมู่บ้านทางกระจังซี่ประมาณนี้
เห็ดคือเราเห็ดหรือว่า ลองมึงดู ลองมึงดูจากต้น
พอใช้เอ้ย ฉีดน้ำหอมเลย พี่เจพี่เจ พี่เจ อุ้มพี่เจขึ้นมาพี่ได้ไหม ว้าวอันตอนนั้นพ่อมันอุ้มขึ้นมาไหม ว่ายันพี่เจหลุดวะ
คือการมือนะ
อืมจะคมบุกล้าอุ้มเนาะค่ะ
เขาอุ้มพี่เจขึ้นอัน อันอะไรใส่ผ้าแพร่ได้
ยันพอหลุดลงเลย
บ่เขาอันใส่ผ้าแพร่แล้วเจียเดี๋ยวเห็น
อืมมักงิ้ว
ใส่อะไรบ่ได้ แม่ตายเลยบ่งกูมาใหม่ เอามาสิลบ
มาลงมาลงคลิป มาลงคลิปเพื่อนบ่พรเพราะว่า อยู่เพื่อนมันมือสองมือจังลงได้เนาะ นี่เดี๋ยวเพิ่นสั่งอันนี้มามู่ราคาเท่าไหร่ ค่อยมีงบก็จะซื้อมาไว้กัน เดี๋ยวมันดูดสัญญาณเลยพี่น้องดูดสัญญาณสัญญาณบ้านเฮาบ่มีเสาสัญญาณเนาะอันนี้จะใส่ดูดมาแล้วก็เทศให้สัญญาณในเฮือนเฮามีแน่เด้แล้วก็พอได้ลงคลิป พอได้โพสต์หันโพสต์นี่นะ คือว่าโอเคอยู่ก็ควรลงแหละ นี่ศาสตร์เพิ่น แต่ก่อนคนยามฮ้อนมักมานอนคือมานอนเล่นได้นี่ มีอันปิดเนาะ อ๋อโคตรสูงเลย ลงกับพี่น้องหัวกระไดกับสั้นสันจิงปิ่งเลย เออ เอื้อยกับน้องเพิ่นคนละเบอร์เลยเนาะ คันเป็นไข่ไก่กะ เบอร์ใหญ่เบอร์น้อยไหม อืมท่านยังว่าโอเคแล้วสั้นน่ะพุติ สูงแท้
พ่อนี่ยังได้เพิ่มอยู่เอาไปเห็ดเทียงเอาว่ะ
อุ้ยย่าย่า
ทำยังไงเข้าไปก็ขึ้นได้
สูงพอแห้งเลย แท่งน้ำเท่าไรสองพันสามพัน แท่งน้ำ
ตาม ดูคนนี้ได้
ใบสีให้ดีขึ้นในนางก็สิได้นี่ ดี มันบ่เฮ็ดให้จะเป็นตะไคร่เด้ ถ้าได้สองพันบ่สองพัน
อ่านมันรู้ได้ใบแล้วมัน
อ่านว่าได้ แบรนด์คุณภาพอันดับ วัสดุ
มันพูดว่าเบิ่งเบิ่งแม่สิยอมไป
อ่านเป็นอยู่ภาษาไทยแต่ภาษาต่างประเทศอ่านบ่เป็น
ให้งานให้แง่เบิ่งเบิ่ง หัวมึงล้านแง่เลยดิ ถ้าเราอีกอันนี้จะได้แง่
บ่คือบ่แป่งขึ้นมันเต็ม จักหน่อย จักมือใดค่อยสิ คันมีแท่งน้ำมาสิก็สบายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำสบายเราบ่ต้อง
เออมัน
เปิดไฟตลอด
หักเลยเนาะท่ามันไม่ มันเพชรรูปท่ามันเพชร
ถ้าหยัง
ถ้าเราทันเธอมันอะไรมันเพชรชกคมจะงาม
พอ บ่มีดอกอัญชันแหละพอแล้ว
แน่จืดแค่นี้
ใช่
นี่
เออลงก่อน
ถ้าจะพี่เจมาหัวมันล้านเลย ยาซาพมเพื่อนซาพรไทยค่ะเขาเอาดอกชันนี่เลยเห็ด
เออขอดอกอัญชัน
เห็นไหมเขาว่าจะมือสิต้มน้ำแล้วผสมกับครีมอาบน้ำมันเลย อะไร
ได้แล้วใช่ไหมใช่
ซาแต่
ต้มเคี่ยวเคี่ยวดิ
ซาแต่หัวมันเลย เขาว่าก็ใบใบมะกรูด หมากมะกรูดค่ะกับอะไร
สำหรับอันคันคันว่าดูว่าหาสมุนไพรมาต้มเองก็ได้ มีมะกรูดแล้วก็เครือกระหอแล้วก็ยังหลายๆอย่างค่ะเด้มาต้มเคี่ยวเหนียวๆเห็นบ่ก็จะเห็ดขายไง
แล้วก็เอายาลำหัวเขาลง
ชื่อมาเห็ดเพียงนะ
นะ
หมักจกชื่อมาเพียงนะ
โอ้ยซื้อมาพูดอะไรตอนนั้นเด้
บ่เห็นสิเห็ดเพียงซะ
ด่ามันหลอนเลยพ้นตกห้ามมันดอก
ทิมละเงิงอยู่ ทิมละเงิงอยู่ฮะก้มอื้อกระป๋องเลย
พ้นตกห้ามมันดอก
พี่เจ
กับที่เอานี่
พี่เจ
ห้างบักซีบ่ต้องซื้อมาเพิ่มออก เป็นหมากวะนี่ รูดวานต่อ
อืม
มักเล่นเว้นดกบ่เพนนายแม่คือว่าดกแท้ดกว่า
มียังลูกยัง
อืม
มียัง
นี่
ที่
สบายดีได้ไหม
สบายดีไหมลูกล่ะสบายดีไหม
สบายดีป่ะลุงไหม
หน้าบูดล่ะ ช่วงเวลาเพิ่นอยากนอนช่วงนี้ฮะ
เก็บตากแห้งไว้บักลาหนึ่งที่จะต้มของพี่เจนี่ผสมกับครีมอาบน้ำเพิ่น
นอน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 
เออ ชงกินก็ได้ตอนเช้า มังหุงคันไปสิหาตำบ่แซ่บนี่ไปสิ
เออแบบนี้แหละเอาบิด
นี่ มันมันบัด
ตอนนั้นว่าบอกขอปบขอโปบ
นี่ แกเลย
แม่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 เห็นบ่แม่
ดอกดาวเฮืองพี่เจ
ไอ้ตู้กับบติดซ้ำ
เย็นเย็น ไอ้ตู้ก็บ่ได้
หวานหวานไหน
ทางนั้นจะเป็นเครือนะเนาะพี่น้อง
มึงเนี่ยก็กล้วยให้บ้ามือหวานเลยจะตายเลยค่ะกล้วยนะ กล้วย
เบิ่งเพิ่นจับประตูเต็มคักอะไรได้มือเพิ่นคงได้เพิ่นเฮ็ดหน้า
ควายประตูจนควาย
นี่เฮ็ดจะผู้นั้นนะฮะเอ๊ะเอ๊ะ
ประตูจนควายเพิ่นเฮ็ด
แอะเด้อ
อืมหิวข้าวว่าจัก
ใช่
แอะแล้วบอก
มันหิวข้าวเลย
อืมไม่ใช่แหละ
แอะแล้วไหม
มันสิชบ
มันบ่วนปาก
อืม อืม คนนู้ หมูชิน
อุ้ยอุ้ยเกือบ
อืม หมูชินก็ไปเป่าเลยเนาะพี่เจบ่ได้ไปแต่หึงเลย
เกือบ เกือบซับหัวมึง
เล่านี่ นกบ่เข้าไปกินข้าวเบิดแล้วบ่
ว่านกกระจอกอันนั้นเด้อะไรตะนางอันนั้นเด้เฮาเอาใส่ให้เพิ่น
บ่
กันนกกระจอก
เออ ก็เดี๋ยวเป็นไว้สิ
เฮานี่แหละเป็นคนกลางให้เพิ่นโอ้ย
ตาม
คนกลาง
ที่จริงหาเนาะเราเอาอันยังกลางก็ได้อันนี้เราเห็ดไปสิ
เมีย
คันบ่กลางก็เห็ดสิให้นกกินเบิดคนบ่ได้กิน
เบิดช่องก็ชอบพุ่นเราเฮ็ด
ฮะ
อันนี้เฮากลางไว้ให้เฮาเอากลางไผพามาเฮียเด้แต่ว่าลือออกก็บ่สิจัก
อ่า
ไปโฮมเรา
คือบ่เห็นเนาะ บ่น่าสิอยู่แหละต่ำๆเลยเนาะ
อยู่ต่ำๆพอดีรอดตาเข่าค่ะเดี๋ยวเห็น
อ่า อืม
ไปพี่เจ
แต่ว่าอันน่ะ
เออพี่เจบ่
เล่าละ
ตอนเฮาเฮ็ดให้เพิ่น
เดินเฮือนยายตะกี้จะค่อยก็อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละพี่น้องอันนี้เป็นเฮือนลังลังกกลังแรกลังเลรอ ที่มีเฮือนหาได้ที่มีเฮือนปกติก็จะอยู่ตูบตัวเราอยู่ตัวเราก็ จะบ่องเฮือนบ่พร แล้วก็อยู่ตูบตัวเราชีวิตให้อยู่ปูนใต้อะไรทางลงวัดพอแล้วก็มาอยู่ตูบตัวเราบางเฮือนบ่พรจะเป็นตูบตัวเรา แล้วก็ ป้าไปหาเงินหาเงินเฮ็ดเฮือนหลังนี้เนาะ จึงได้มาอยู่เฮือนหลังนี้ ประมาณ จักจักปีเลยแต่แต่ค่อยน้อยๆเลย สาวปลายปีเราไปจักเฮือนหลังนี้ สามสิบปีแล้วมันก็ได้ แต่น้อยๆอะไรพอได้ ไม่ในนาอะไรเนาะ
นั่นนี่ นั่นนี่มันค่อยมันตับ เจ้าของว่า
ค่อย
บ่ต้องขุดแต่นะเห็นเจ้าของว่าบ่ต้องขุดก็อย่าเพราะว่าเฮาสิถมดินให้ว่ะมีเงิน ขุดขุดบัดนี้ใส่ดินก็สิใส่
ต่ำลงเนาะ
อืมของว่าเอาเอาเลียแบบสิเลยบัดใส่ดินแล้วสิสูงขึ้นกว่านี้ให้เด้แล้วบัด โอ๊ยแต่เขาบ่ได้สิใส่แล้วอ่ะมีเงินบ่แล้วว่ะบ่มีก็บ่
สิได้งัดขึ้นอีกเลย
ฮะ
สิได้งัดขึ้นอีกเลยเช่าแล้วตีนมันเตี้ยอยู่แล้วได้นี่ฮะ
เออ
เนาะ เล่าเราจะเตี้ยนะ
บ่ได้งานแล้ว
ยามนี้แห้งกระแจง
เราอยากได้เตี้ย
เออเราจังแบกสบาย
เออ บ่ความหมายเขาถมดินแล้วมันก็สิเตี้ยค่ะเด้เห็น
อ่ะ มึงเลยเฮือน ป้าเราก็ไม่ได้นอนเนาะคันน้าสาวมากะ นอนอยู่แต่ป้าเราไม่ได้นอน นี่นี่เฮือนหลังนี่แหละสิเล่าให้ฟังเฮือนหลังนี่แหละแต่เก่ายังบ่ได้ แอมแอมทั้งเทิงเนี่ยทั้งนั้นท่านแอมแอมยังท่านแอมเบิดแอมทั้งหัวที่จะคงมานอนเด้คันใดอยู่ทางนั้นเด้
เออ
คันใดอยู่ทางนั้นแล้วก็อยู่ทางนี้คันใดฮะ
เออ เห็นว่าช่องมันนี่
หรือว่าอยู่ทางเดียวบ่ทางเดียวฮะแหละ ทางเดียวแหละเฮือนเฮือนไผท่านได้มีนี่ มื้อน่ะนอนอยู่เรียนแล้วก็จะได้เพิ่นบ่ได้เงือกฮะนะ จักมันยังพี่น้อง
แล้วมัน
ต้องคอยยังน้อยฮะ จำความได้ฮะว่าได้ท่านเยอะก็ได้บ่ได้เงือกนอนดึกดึกดื่นดึกแล้วแหละ ก็บ่ฮู้เวลาเท่าใดเพราะว่าช่วงนั้นบ่มีโมบ่มีหยังเนาะ
เอาบ่มีโมงเลยจังนอน
ตื่นมาโลดเห็นหัวพึ่งวึ่งคือควายนี่ขึ้นหัวกระไดจะเข้าควายขึ้นหัวกระไดหรือได้เป็นเขาได้
มีแล้วตะกี้
หน้าใหญ่คือควายนี่
ตะกี้มีได้โอเค
อ๋อ หน้าใหญ่คือควายนี่ยืนไม่ใช่เลยงุยคอขึ้นใช่เลย เจ้าของเห็นเจ้าของก็เอาผ้าห่มกุมหัวแล้วคุมหัวแล้วพา ไผก็บ่ได้หัวเมื่อไหนมีแต่เจ้าของเห็นผู้เดียวแล้วก็ดึงผ้าห่มเจ้าของมาสิเลยเออดึงผ้าห่มเจ้าของหมุนกิ้งผมก็ยังดึงอยู่
เด็กน้อยให้เห็น
ดึงไปดึงมา จนหมุนแบบดึงไปดึงมาแบบกระถึกอยู่ผู้เดียวฮะเด้บ่แม่นลายตาบ่แม่นหยังเด้ถีบถึงมาเท่าบ่นี่ถึกแล้วก็ดิ้นฮะเด้
เราเห็นมาคุกวะ
แม่เท่าก็ไม่ยังไม่ยังจักเฮาเห็นหยังมันก็บ่ได้มีหยังใด แต่ว่าเฮาเห็นผู้เดียวบ่ได้ฟันบ่ได้หยังเห็นอหลีรอนี่ แต่กี้มันเพิ่นเนาะไฟมันบ่มีเด้ แต่มันเป็นเดือนแจ้งมันเห็นขึ้นหัวกระไดมาเห็นชงกหัวกระไดเด้หัวกระไดนำไปซะแหละเด้
อืม
ขึ้นมา
นั่นแหละเฮาบ่ได้กายเฮาบ่ได้งะขึ้นเด้
ผัด อืมผัดเฮือนผัดบ่ได้มีผ้าเนาะ
อืม
กำลังใส่ผ้าในทางเทิงเด้กำลังเริ่มใส่ หัวกระไดใกล้ๆไว้ โอ้ยแต่เก่าเนาะแต่เก่าตอนบ่มีไฟมีหยังก็ย่านได้ตอนนี้ใครแน่ตอนนี้
มืดมืดแล้วนี่นะ
มืดไปเบิ่งหนังก็พูนคุมวัดพู ไปเบิ่งไอ้แซวแซวแล้วเด็กน้อยฮะเห็นลายเถื่อได้จ้อย ตอนยังน้อยเจ้าของเคยเห็นเห็นเห็นผีลายเถื่อบางคนอาจจะว่ามันเป็นอะไรผี ก็สิว่าผีนี่นะ ตอนไปก็ก็สินอนนอน นอนแล้วหมู่มาเบิดฮะเด้
เออ
มาเบิดผัดอัน ลูกยายนะเราเสียนะ
อืม
เสีย บ้านนี้ผัดเจ้าของพันย่างขึ้นมาทางทางทางกับทางเช่นนี้แต่มันบ่ได้เป็นบัญชีมันเป็นดินทรายแต่เก่า
อืม
แล้วพอย่างตัดหน้าไปจุดจุดสูงใหญ่ขาวเบิดได้ขาวก็เผาเบิดย่างมาจากเฮือนเราค่ะ
เห็นเลย
แล้วก็ย่างลงไปทางโรงเรียนย่างไปทางวังเที่ยวไปโรงเรียนเด้ เรื่องจริงเลยพี่น้องอันนี้ ผ่านหน้าเขาไปอย่างอย่างกำแพงมาสิเขาก็เบิ่งใช่เลย
เล็กน้อยเนาะ
เออเขาก็เบิ่งมาสิได้นี่ ผ่านจุดจุดจุดไปแล้วเขาก็เลย
เห็นว่าพี่เรา
เด็กน้อยเด้ ผ่านหน้าไปจุดก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างแล้วก็ใส่เกียร์มาแล้วเกิดบ่เอา โทษโทษลิตอนยังน้อยอ่ะเห็นผีดุผีก็หลอกดุแต่ตอนใหญ่มานี่บ่อยากเห็นแล้ว ก็บ่เห็นแล้ว
บัวไผเห็นพี่อยู่คนเนาะเห็น
เนาะตะกี้ผีลายเดี๋ยวนี้บ่มีผีแล้วเดี๋ยวนี้
เคยเห็น พ่อให้เลยได้ อาบน้ำกับบ่แล้ว
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะถ่ายให้เบิ่งมุมสูงบ้านหัวยางกับพาลินกับน้องพี่เจพาน้องพลอยใสเพิ่นมาลินมานี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบักลา
อยากเข้าแล้ว
กินข้าวลูก